ทุกคนคงเคยรู้สึกตื่นเต้นเมื่ออยู่บนที่สูง หรือก่อนที่จะทำอะไรที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการยืนอยู่บนขอบหน้าผา หรือการกระโดดร่ม ความตื่นเต้นนั้นเกิดจากอะไร มันคือการผสมผสานของความหวาดกลัว และความกระตือรือร้นที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา กดไลค์และติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวตื่นเต้นอื่น ๆ เมื่อเรารู้สึกตื่นเต้น ร่างกายจะตอบสนองอย่างไร ดวงตาของเราจะขยายขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น และเรารู้สึกมีพลังมากขึ้น นี่เป็นผลจากฮอร์โมนที่ถูกปลดปล่อยออกมา เพื่อช่วยให้เราพร้อมต่อสู้หรือหนีจากสถานการณ์ที่อาจเป็นอันตราย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจ การเข้าร่วมงานคอนเสิร์ตกับการแข่งขันกีฬาก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น เสียงเพลง ความสนุกสนาน และการได้อยู่ร่วมกับคนที่มีความสนใจเดียวกันทำให้เราได้รับความสุขและความตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อให้คนอื่นๆ ได้รับรู้ความรู้สึกนี้ด้วย การรอคอยจดหมายหรือผลการสอบก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ความหวังและการคาดเดาผลลัพธ์ทำให้เราหัวใจเต้นแรง และรู้สึกมีความหวังในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวของความตื่นเต้นในครั้งต่อไป การเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวในสวนสนุก เช่นรถไฟเหา เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นที่สุด การเร่งความเร็วและการพุ่งลงจากที่สูงทำให้เรารู้สึกหวาดเสียว และสนุกไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆในครั้งต่อไป การพูดต่อหน้าผู้คนมากมายก็เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ความกังวลและความคาดหวังทำให้หัวใจเต้นแรงและรู้สึกมีพลังมากขึ้น เพื่อให้สามารถนำเสนอได้อย่างมั่นใจ กดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อให้กำลังใจคนที่กลัวการพูดในที่สาธารณะ การเล่นกีฬาผจญภัยสุดขีด เช่น บันจี้จัมป์ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก การพุ่งลงจากที่สูงด้วยความเร็วสูงทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนออกมาอย่างรวดเร็ว กดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจและตื่นเต้นมากขึ้น วันแต่งงานก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความสุข และความหวังที่จะสร้างชีวิตใหม่กับคนที่รักทำให้หัวใจเต้นแรง และมีความสุขอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน กดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อเผยแพร่ความสุข และความตื่นเต้นนี้ให้กับทุกคน การได้รับรางวัลหรือการยอมรับในความสำเร็จของตนเองก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ความพอใจและความภูมิใจในสิ่งที่เราทำมาทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตนเอง กดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจมากขึ้น การเปิดของขวัญในวันคริสต์มาสก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ความคาดหวังและความประหลาดใจในสิ่งที่อยู่ในกล่องทำให้เรารู้สึกมีความสุขและตื่นเต้น กดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันความสุขและความตื่นเต้นให้กับทุกคน การกระโดดร่มจากเครื่องบินเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก การปล่อยตัวลงจากที่สูงด้วยความรวดเร็ว และการได้ชมวิวจากมุมสูงทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน กดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจและตื่นเต้นมากขึ้น การรู้ว่าตนเองกำลังจะมีบุตรก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ความหวังและความฝันที่จะสร้างชีวิตใหม่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและตื่นเต้นอย่างมาก กดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อเผยแพร่ความสุขและความตื่นเต้นนี้ให้กับทุกคน ในฉากสุดท้ายนี้เราจะมาอธิบายว่าความตื่นเต้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ฮอร์โมนอะดรีนาลีนที่ถูกปล่อยออกมาจากต่อมหมวกไตทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น หลอดเลือดขยายตัว และเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย ระบบประสาทอัตโนมัติทำให้เราพร้อมต่อสู้ หรือหนีจากสถานการณ์ที่อาจเป็นอันตราย กดติดตามเพื่อรับชมคลิปที่น่าสนใจและให้ความรู้มากขึ้น ถ้าวันนี้คุณได้อะไรดีๆ กลับไป อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ ส่งต่อเรื่องดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณที่สละเวลากดสักคลิก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ